ชื่อเชลครับ เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขา
โยธาครับ ไหนๆก็อยู่วิศวกรรมโยธานะครับ เจอกับคำถามนี้ครับ ในคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ คุณอยากให้มีชมรมอะไรมากที่สุดครับ เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ
การแสดงและการบันเทิงครับ การแสดงและการบันเทิงครับ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
เพราะจะได้มีงานแสดงร่วมกันระหว่างคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ครับ
เอารับเลยก่อนรับเลยก่อน คำถามนี้น่าจะถูกใจนะครับหลายคน ถูกใจหลายคนนะครับ ครับผม ขอเชิญ
2 ที่ 10ครับ2ที่ 10ครับเตรียมตัวครับ เตรียมตัวครับ